สวัสดีครับผม ผมเด่นดอกป่านะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะพาพี่ๆนะครับ มา ดูแปลงหญ้าศูนย์บาท นะครับผม มาดูว่าแปลงหญ้าศูนย์บาทนี่มันคืออะไรนะครับ ทำไมถึงต้องเรียกว่าแปลงหญ้าศูนย์บาท นะครับ ก็เป็นแปลงหญ้าที่ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย นะ นะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับเรื่องของ การลงทุนไม่มีนะครับเพราะว่า เราปล่อยพื้นที่ นะครับเราปล่อยพื้นที่ไว้ นะเราปล่อยพื้นที่ไว้ นะครับปกติแล้วก็จะเป็นแปลงนา นะครับพี่น้อง นี่นะครับต่อหน้าพี่น้องทั้งหมด ปกติแล้วก็จะเป็นแปลงนานะ ทีนี้ว่า เมื่อก่อนนี้ผมก็มีความคิดนะครับความคิดที่จะปลูกหญ้า ตรงนี้ก็เป็นหก หกไร่นะครับพื้นที่แปลงหญ้าตรงนี้ อ่ะนี่เมื่อก่อนก็จะมีความคิดแหละนะครับว่า จะปลูกหญ้า นะจะปลูกหญ้าแพงโคล่า นะครับ ด้วยเหตุปัจจัย นะที่ไม่มีทุน นะครับเพราะว่าหญ้าแพงโคล่านี่ก็ กิโลละห้าบาทเนาะ นะครับหนึ่งไร่นี่ใช้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลนะโดยประมาณโดย โดยปกติแล้วหนึ่งไร่ก็จะใช้ประมาณสองร้อยโลนั่นแหละอืม ก็ตก หนึ่งพัน บาทนะครับเอาแบบบางเลยนะสองร้อยโลนะ ตก หนึ่งพัน บาท นะครับค่าไถ นะฮะค่าไถค่า ต่างๆเนาะถ้าเป็นไอ้นี่ต้องสูบน้ำด้วยนะครับก็จะตกอยู่ไร่หนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณ สองพัน กว่านะครับ สองพัน กว่าหกไร่ก็จะตกอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เอาเอาเอาแบบคิดแบบ คิดแบบธรรมดานะครับหกไร่ก็จะเป็นเงินอยู่ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะ รวมทั้งค่าแรงเนาะหกไร่นี่ก็ทำคนเดียวไม่ไหวนะครับ ต้องจ้างแรงงาน เอาต่ำๆเอา หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับด้วยเหตุที่ไม่มีเงินทุน นะก็เลยไม่ได้ทำอะไร นะครับก็เลยไม่ได้ไถ นะไม่ได้ไถแต่เพียงแค่ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำนาเท่านั้นเอง นะพี่น้องเพียงแต่ถ้าแค่ว่า ไม่ได้ทำนาปล่อยพื้นที่ว่างไว้ นะครับ ความฝันว่าจะทำแปลงหญ้า แพงโคล่านะแต่ว่า ด้วยเหตุที่ไม่มีทุนนะครับก็เลยไม่ได้ลงทุนเลย นะ ไม่ได้ลงทุนไม่ได้ไถไม่ได้อะไรนะปล่อยไว้เลยนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูเดี๋ยวผมลอดข้ามรั้วไปก่อนเนาะมันติดรั้วอยู่ อ่ะ นี่ผมก็ข้ามรั้วมาแล้วนะครับ อ่ะด้วยความที่ ไม่ได้ลงทุน นะครับคิดว่า อ่าปล่อยไว้งั้นแหละ นะ ก็เลยไม่ได้ไถ นะครับพี่น้องไม่ได้ไถก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ทำนานะครับ แต่ภาพที่เห็นครับพี่น้องโอ้โห เกินคาด นี่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปเนี่ยเราก็คงจะไม่เห็นภาพนี้เนาะนะพี่น้อง <coughs> นี่สองปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ได้ไถไม่ได้อะไรเพราะว่า เอ่อปีที่แล้วเนี่ยผมตัดไม่หมดนะหกไร่เนี่ย จนมันแก่ทิ้งไปประมาณไร่หนึ่งตัดไม่หมด นะครับ ตัดไม่หมดตรงนี้เวลาหน้าแล้งนี่วัวควายมันจะมาอยู่นะครับวัวควายจะมาอยู่เต็ม นะครับมันก็ได้ปุ๋ยจากวัวควาย นะนะครับ จะบอกว่าไม่ได้ใช้ ต้นทุนศูนย์บาทเลยก็ไม่ใช่เนาะพี่น้องเพราะว่าผมลืมบอกพี่น้องเรื่องของ อยากให้มันโตเร็วก็เราก็ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับใส่ปุ๋ยบ้าง นะฮะก็ใส่ปุ๋ยเหยาะๆบ้างนะครับก็หกไร่นี่ก็ปุ๋ยไม่ถึงกระสอบนะครับปุ๋ยก็เต็มที่ก็ประมาณสองถังสีนะ ใช้ยูเรียเลยนะครับสองถังสี เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย นะครับถอดยอดเร็วโตเร็ว นะครับหลังจากที่ตัดไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำปุ๋ยมาหว่านแบบบางๆนะครับก็จะขึ้นมาอีก นะครับก็จะขึ้นมาให้เราตัดได้วนไปเลยนะอันนี้ผมเพิ่งตัดนะครับเนี่ยหกไร่เนี่ยเพิ่งตัดไปแค่นี้อันนี้มันเดือนจะปลายสิงหาแล้วเนาะปลายสิงหาแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกาเขาก็เกี่ยวแล้วนะครับ ประมาณตุลาพฤศจินี่ก็พฤศจิกานี่ก็เกี่ยวแล้ว นะฉะนั้นเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะพี่น้องหญ้า บริเวณนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ข้อดีนะผมจะ แนะนำข้อดีคือหญ้าธรรมชาตินี่เป็นหญ้าที่มันอยู่ คู่กับ นะครับคู่กับควายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ นะครับเนี่ยพี่น้องดูนะครับ นะไม่รู้ว่า ภาษาภาคกลางเขาเรียกหญ้าอะไรนะครับแต่ภาษาเขมรเขาเรียกว่าตะกา นะครับหญ้าสะเมาตะกานะครับ หรือว่าหญ้าหวายภาษาลาวเรียกหญ้าหวายนะ เป็นหญ้าที่โหนะครับ ควายนี่ก็ชอบชอบมาก นะครับกินไม่มีเหลือ นะครับต่างจากลูซี่ลูซี่ถ้ามันแก่นะตัดไม่ทันมันแข็งแล้วก็ จะไม่ค่อยกิน นะครับเนี่ยผมก็จะเลี้ยงแบบวิถีของผมแบบนี้ นะครับ วิถีของผมแบบนี้อันนี้กินหมดแล้วตัวนั้นเมื่อกี้เอง นะครับเมื่อกี้หอบไปให้กินหมดเดี๋ยวผมจะหอบไปให้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะ วางกล้องหอบไปก่อน นี่ครับ ผมหอบมาก็ นะครับเป็นที่ชอบเลยนะพี่น้องเป็นที่ชอบของควายเลย นะครับ ตัวนี้นี่ตั้งชื่อว่า ทองดีนะครับทองดีส่วนบุญเลิศคือตัวนู้น นะ จริงๆแล้วกินนี่ไม่เท่าไหร่นะผมว่าตามที่ผมเลี้ยงควายมานะครับขอให้เขาได้มีพื้นที่ได้ออกกำลังกายได้เดิน นะครับ ถ้าอยู่แต่ในคอกนะครับ ขี้ มูลควายขี้ควายนี่จะเยอะมากนะครับ นะแล้วควายก็ จมนะขานี่ก็จะจมไปกับกองขี้ นะก็จะยก ขาขึ้นแต่ละทีนี่ก็ใช้แรง ก็เลยทำให้เหนื่อยนะครับสัตว์เลี้ยงเหนื่อยก็จะผอมในหน้านี้ นะแต่ของผมนี่ก็ <coughs> ยัง ไม่ผอมนะเพราะว่าผมได้มีพื้นที่ นะครับ ได้มีพื้นที่ให้เขา ได้เดินนะ ข้อดีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ เขาได้นอนน้ำตอนคืนนี้ก็จะป้องกันในเรื่องของแมลงเนาะ นะเรื่องยุงเรื่องแมลงต่างๆนะครับ ก็จะจบปัญหาเรื่องนั้นเพราะนะครับผมก็จะผูกให้นอนในกับน้ำอย่างนี้เลย นะครับอันนี้ผมทำรั้วยังไม่ได้ดีนะถ้าทำรั้วดีก็จะปล่อยเลยนะครับ แต่ทำรั้วยังไม่ได้มาตรฐาน เนาะนะครับเพราะว่าลวดก็แพงทุกวันนี้ นะครับเราก็ค่อยๆซื้อค่อยๆทำไป นะค่อยๆซื้อค่อยๆทำไปนะครับ ถ้ารั้วดีอะไรดีหมดนะปล่อยเลยนะพี่น้องนะครับปล่อยได้เลย นะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดู แปลงหญ้ากัน นะครับก็จะกินไม่ต้องให้ทีละเยอะนะให้ให้น้อยให้นะครับกินหมดก็ให้ใหม่ นะครับกินหมดก็ให้ใหม่ก็จะผูกไว้อย่างนี้แหละครับทั้งคืน นะครับผูกไว้ทั้งคืนให้ได้นอนน้ำ เดี๋ยวผมพามาดูแปลงหญ้าต่อนะพี่น้อง นะครับนี่ก็เป็นทุ่งหญ้าเลยทุ่งหญ้า ศูนย์บาท นะครับ ทุ่งหญ้าศูนย์บาทศูนย์บาทเพราะว่าไม่ได้ซื้อพันธุ์หญ้า ไม่ได้ จ้างไถนะครับพี่น้องแต่ว่า มาใช้เงินตอนซื้อปุ๋ยยูเรียมาให้เขากระตุ้นให้เขาสูงเร็วๆให้ทันนะครับ ก็หกไร่นี้ผมใช้แค่สองถังสีนะครับพี่น้องก็ตีไปประมาณครึ่งถุงปุ๋ย นะก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มกว่าที่เรา <coughs> จะไปตัดนะฮะจะไปตัดขับรถไถไปขับรถไป นะไปตัดที่ไกลๆนะครับก็ เสียทั้งแรงพลังงานเราด้วยเนาะ นะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็ได้หญ้าสะอาดอืม นะครับ ต้องเรียกว่าหญ้าสะอาดนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้สารเคมี พื้นที่ของเราเองนะครับเรารู้ นะแต่กรณีที่เราไปตัดข้างนอก นะครับก็อาจจะมีปัญหา เรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีปัญหาเอามาแล้วสัตว์เลี้ยงของเราก็อาจจะ กินไปก็อาจจะเป็นพิษนะครับท้องเสีย นะครับ ก็เกิดปัญหาตัวนี้ส่วนแปลงของเราเองเราก็ ไม่ต้องกลัวเนาะ นะครับเพราะว่าพื้นที่ของเราเรารู้นะครับนี่ก็คือแปลงหญ้าพี่น้องครับดู โอ้โห เนี่ยครับแปลงหญ้าที่ไม่ต้องลงทุนเลย แล้วก็เป็นหญ้าธรรมชาติ นะครับ เนี่ยครับเกิดเหตุจากเราไม่มีเงินทุนนะฮะพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ เอ่อมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันเกิดขึ้นจากเราไม่มีทุนแล้วมันเกิดขึ้นแบบนี้นะ เป็นเรื่องที่ถือว่าดีไปเลยนะครับพี่น้อง นะถ้าไม่ปล่อยทิ้งไว้นะครับก็คงจะ เอ่อ ลงทุนนะ ลงทุนไปนะครับก็ ก็คงจะใช้เงินไม่น้อยทีเดียวเนาะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าเราจะปลูกแพงโกล่าถามว่าดีไหมก็ดีนะครับก็เราก็ อาจจะแบ่งโซนนะ แบ่งโซนปลูกนะครับเราซื้อมาแค่นิดเดียว นะครับพอมัน ขยายขยายมาแล้วก็เอามาทำพันธุ์เองนะครับไม่ต้องลงทุนทีละเยอะเนาะ นะครับสำหรับพี่น้อง เกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงวัวควายนะครับถ้ามีพื้นที่เนาะ เอาคำว่ามีพื้นที่ก่อน นะครับ แต่มีพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่าอยากที่จะเก็บไว้เป็นแปลงหญ้าแต่ยังไม่ได้มีทุน นะครับยังไม่ได้มีทุนก็ แนะนำทำแบบผมได้เลย นะเดี๋ยวขยับขยายไปถ้าเรามีทุนแล้วก็อยากปลูกแพงโคล่าตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับเราก็ค่อย เอามาปลูก เพื่อขยายพันธุ์ไปนะแต่ผมว่าโอเคนะครับหญ้าธรรมชาตินี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับวัวควายกินก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี นะครับพี่น้องนี่ก็เป็น แปลงหญ้าของผม ศูนย์บาทนะครับ หกไร่ จากที่วางแผนไว้จะลงทุนไม่น้อยกว่า สองหมื่น แหละอะ ตีไปเลยหกไร่เนี่ย นะครับหกไร่เนี่ยตีไปเลย ค่าแรงค่านู่นนี่นั่น นะครับ แต่ไม่ได้ ใช้ทุนเลยนะก็เอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับเผื่อพี่น้องท่านใด นะครับกำลังคิดที่จะ เอ๊ไว้ นาข้าวไม่ได้ทำนานี่มันจะมีหญ้าเกิดขึ้นไหมอะไรยังไงนะไม่ต้องกลัวนะครับเป็นเหมือนภาพที่เห็นของผมแน่นอนนะครับ เป็นภาพอย่างที่เห็นเหมือนของผมแน่นอน นะ นี่นะครับ ไม่นี่นี่ผมอยู่บนคะนานะถ้าผมลงไปนี่โห นะครับแนะนำว่าเปิดน้ำทิ้งให้หมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันเปิดแล้วมันไปไม่ไม่หมดนะผมเปิดน้ำตลอดเลยนะครับไม่ต้องขังน้ำนะครับ แปลงหญ้าไม่ต้องขังน้ำนะฮะเนี่ย เริ่ม เริ่มที่จะ ตัดจะไม่ทันแล้ว นะครับต้องมาตัดทุกวันเลยต่อไป ต้องมาตัดทุกวันเลยนะครับ อืมนะครับก็ กินกันอย่าง อร่อยอร่อยเสียงจุบจับจุบจับเลย นะครับสะดวกนะครับผมแปลงอยู่หญ้าอยู่ใกล้ๆครับตัดมาก็โยนให้กิน นะ หรือจะมีนะครับทีมงานตัวดื้อก็จะออกมานะครับชมวิวนะก็จัดไป นะครับ นี่นะครับก็เดินกินแบบ สบายใจ นะฮะ <coughs> ก็หลังจากที่กินไปแล้วก็ตังตัดได้นะครับเพราะควายนี่เขาจะไม่กินแบบเตียนเนาะ นะถ้าเป็นหญ้าสั้นๆนี่เขาจะเล็มได้ดีนะแต่หญ้ายาวนี่จะกินแค่ปลาย นะครับสังเกตว่าจะกินแค่ปลาย นะครับก็ยังตัดได้เหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับก็คือรั้วเรายังทำไม่ดีนะพี่น้อง ถ้าเรามีเงินทุนมาเราจัดการเรื่องรั้วตรงนี้ได้ดีปั๊บเนี่ย นะครับมันจะสบายเรามากเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวก็คงต้องหาเงินเนาะมาทำรั้วให้มันดีมาตรฐานนะครับมันถึงจะ แต่จริงๆแล้วบางทีควายเนี่ยทำดีแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ จะมีปัญหานะตอนแรกผมก็ทำดีนั่นแหละ นะครับเพราะเขาถูเขาไถดันชนไปเรื่อยมันก็หย่อนนะครับ ก็เลยจะคิดว่าเออจะใช้ลวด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 กันสัตว์มา น่าจะดีนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ อาจจะเป็นลองเอาลวดมาใช้ดูนะครับ ให้เขาไปชนแล้วก็สะดุ้งเนาะ ก็จะเข็ดหลาบนะครับก็มีพี่น้องแนะนำมาหลายท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปเรื่องนี้มานานนะครับพี่น้อง เนื่องจากติดภารกิจนะครับอบรมอาสาป้องกัน ภัยพิบัตินะครับก็เลยยกเครดิตให้ครูฝึกเขา นะก็เลยให้เป็น ความรู้นะครับ ต่อคนรุ่นต่อไปนะครับก็เลยลงคลิป เกี่ยวกับอาสาหลายเยอะเลยนะก็ยัง มีอีกเยอะอยู่ยังไม่ได้ลงนะครับแต่คลิปนี้ก็จะเอาเรื่องราวเนี่ยแปลงหญ้า ธรรมชาติมาฝากพี่น้องนะครับเผื่อท่านใดที่ ได้ชมคลิปแล้วก็เออมีที่ว่างอยู่นะครับแต่ยังไม่อยากที่จะลงทุนก็ ลองดูครับพี่น้องลองเหมือนผมดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่ติดตาม YouTube เด่นดอกป่านะครับ คลิปนี้ก็จะ ล่ำลาพี่น้อง ครับผมประมาณนี้ นะเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวนำมาฝากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ